สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า หันบ่มีเหตุก็บ่ได้ออกมาเว้าเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยายเจียมเนาะพี่น้อง อย่างที่ฮู้ว่ายายเจียมเป็น FC สาวน้อยแบบเหนียวแน่นคักเนาะพี่น้อง เกริ่นเรื่องขึ้นมาก็ต้องฮู้อยู่แล้วว่าวงสาวน้อยไปแสดงที่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้อง ซึ่งทราบกันดีหลายคนมีข่าวลือว่าเป็นสนามปราบเซียน เพราะว่าคิดว่าเป็นหมู่บ้านเขมร บ่ค่อยมีคนฟังลำ แต่ขอโทษหมู่บ้านเขมรจั่งใดก็ตาม มันก็มีคนลาวอยู่นั่นนั่นละ อย่างหมู่บ้านข้อย ลาวกันหมดหมู่บ้าน บัดนี้มันก็เกิดกระแสหนึ่งเด้อพี่น้อง หลังจากการแสดงที่มีคนดูเยอะเป็นประวัติศาสตร์เต็มพื้นที่เลยก็ว่าได้เนาะ ในมื้อนั้น มันก็มีกระแสแง่ลบมาอีกแบบหนึ่ง ว่าจั่งใดฮู้บ่ ว่าสาเหตุที่คนไปเบิ่งหลาย เป็นเพราะว่าผู้นำบังคับขายบัตร บังคับขายตั๋ว ว่าจั่งซั้น ข้อยเว้าก็เว้า ข้อยสาบานได้เลยว่าผู้นำบ้านข้อยบ่ได้ไปบังคับขายตั๋วให้ผู้ใดค่ะ แล้วการที่เขาจะไปบังคับเงินอยู่ในกระเป๋าคุณ หันคุณบ่จกจั่งใดเขาก็บังคับคุณไม่ได้ พูดจริงๆ ทุกคนมาคือเต็มใจ หนาวก็หนาวพี่น้อง เกิดจากความฮักอีหล่า อย่างป้าข้อยเองก็มาเบิ่งคือกัน มาเบิ่ง ทั้งๆ ที่สามีเข้าโรงพยาบาลก็พากันมาเบิ่ง เป็นหยังมาให้กำลังใจมาเชียร์อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง อย่างที่ฮู้ๆ กันเป็นขวัญใจ FC พ่อๆ แม่ๆ หลายๆ คน อย่างโตของข้อยเองก็เป็นคนเกิดที่อำเภอลำดวนเนาะพี่น้อง บ้านเกิดเมืองนอน ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้สิบ่ได้อยู่หม่องนั้นแล้ว แต่ว่าเราก็ตามไปดู มันบ่ได้ไกลหลาย 20-30 โล ก็ไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ข้อยมีความรู้สึกว่าคนที่เอามาแชร์ เอามาเว้าเรื่องพวกนี้ ต้องการเฮ็ดให้คนในอำเภอลำดวนนี่ดูแย่ซื่อๆ ดอก อาจสิแบบว่าเป็นบ่แม่น FC สาวน้อยก็ได้ ถึงออกมาเว้าในลักษณะนี้ แต่ข้อยยืนยันเลยว่าหมู่บ้านของข้อยนะ ที่ข้อยไปเบิ่งอยู่อำเภอลำดวนน่ะ ข้อยว่าหมู่บ้านทางพวกข้อยเป็นหมู่บ้านร้างได้เลย เพราะว่ามาเกือบซุหลัง ข้อยเว้าก็เว้าหมู่บ้านที่ข้อยอยู่นี่ มีคนอยู่ 200 300 ครัวเรือน มาเกือบสู่หลังก็ว่าได้เนาะพี่น้อง มาทั้งเฮือนทั้งซานนำเด้ บ้านหลังหนึ่งก็หกใบแน่ สี่ใบ ห้าใบแน่ มันสิบ่เต็มพื้นที่ได้จั่งใด ขนาดมื้อนั้นบ่ได้ว่าอยากเว้าบ่ดีดอกนะ มื้อนั้นน่ะ ขนาดพวกข่อยเนี่ย ข่อยกับแม่นี่ กับยายเจียมเนี่ย ไปปูสาดตั้งแต่บ่าย 2 ตอนที่เฮาไปเบิ่งแสดงไปฮอดประมาณช่วงทุ่มหนึ่ง ย่างนำหาสาดจนว่าตาเปียกพี่น้อง เป็นหยัง เพราะว่าเขาปูกันไปหมดแล้ว บัดนี้มันก็มีคนมาปูทับสาดเฮา เฮ็ดให้เฮาหาสาดบ่พ้อ อีกอย่างหนึ่งเอาสาดไปสองอัน บังเอิญว่าถูกแยกไปคนละฝั่ง ก็เลยเฮ็ดให้การหาสาดนี่ค่อนข้างวุ่นวาย เนี่ย คนบ่ได้อยากมาเบิ่งเลย แต่ว่าการปูสาดนี่เต็มพื้นที่ ข้อยบ่ฮู้ว่าการปูสาดนี่เต็มพื้นที่ตั้งแต่ก่อนทำการแสดงกี่โมง แต่ข้อยไปประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง สาดของพวกข้อยถูกปูทับ แล้วก็สาดในบริเวณนั้นก็คือว่าคนเต็มเลย แล้วคนไปนั่งรอชมตั้งแต่ก่อนทุ่มหนึ่งอะ ถ้าเขาบ่ได้ฮัก เขาถูกบังคับ พู้นเขามาตอนคอนเสิร์ตแสดงก็ได้ หรือบ่มาเลยก็ได้ ข้อยบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือต้องเว้าให้ดูแย่ คือต้องเอาไปแชร์โพสต์ในลักษณะแบบนั้น อันนี้ข้อยบ่เข้าใจ หลายคนเต็มใจมา บางคนบ่ได้ซื้อบัตรแข็งด้วยซ้ำไป บางคนมาซื้อบัตรอยู่หน้างาน ซึ่งตั๋วเข้างานต่างหาก 20 บาท แล้วก็บัตรเข้าคอนเสิร์ต 120 เป็น 140 เขาก็ยังซื้อเข้า แต่คนที่มีบัตรแข็งก็ได้ในราคา 120 จ่ายแค่เฉพาะคอนเสิร์ต ก็เข้าไปได้เลย มันก็สิมีอภิสิทธิ์กว่านิดนึง เว้าง่ายๆก็คือคล้ายๆส่วนลด 20 บาทนั่นแหละ ถ้าซื้อล่วงหน้าก็ได้ส่วนลด ถ้าซื้อในวันคอนเสิร์ตหรือไปซื้อที่หน้างาน ก็นั่นแหละตามนั้น 140 บาท 20 บาทเข้างาน อีก 120 เข้าคอนเสิร์ต แต่หลายๆครอบครัวก็ยังพาลูกพาหลานไปเยอะแยะเลยเด้มื้อนั้น มื้อนั้นเรียกได้ว่าเต็มพื้นที่เลย ต่อแถวยาวเหยียดพี่น้อง ถ้าคนเขาบ่เต็มใจเขาบ่ไปต่อแถวยาวขนาดนั้นหรอก ตั้งแต่หน้าคอนเสิร์ต ต่อแถวยาวไปจนฮอดหม่องเขาขายของ เตลิดไปทางห้องน้ำอีก แถวยาวอีหลีเด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่สิเอาคลิปวิดีโอที่ข้อยถ่ายจากข้างนอก ที่ข้อยถ่ายในบริเวณงาน ที่ข้อยถ่ายตอนสาวน้อยแสดงโชว์ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยว่างปานใด ก็เลยบ่ได้เอาคลิปจากกล้อง อีกกล้องหนึ่งมาตัดต่อเนาะพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ด แต่พอเห็นเรื่องแบบนี้ ข้อยนี่บ่พอใจอย่างคักเลยแหละ อะ เว้าอีหลี ข้อยคิดว่าคนที่มีตรรกะความคิดแบบเนี้ย มันเป็นแค่ส่วนน้อย มันเป็นแค่เศษเสี้ยว เอ้า เขาอาจสิว่า ให้ผู้นำกระจายข่าว เพื่อบอกลูกบ้านว่าบัตรจั่งซั้นจั่งซี้ แต่บางคนอาจสิตีความหมายไปในทางที่ผิดก็เนาะ มันก็เป็นนานาจิตตังเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังว่าแหละ ยอมรับว่างานอำเภอลำดวนที่คืนผ่านๆ มาค่อนข้างที่จะกร่อย สาเหตุข้อยคิดว่าเกิดจากการประชาสัมพันธ์ข่าว มันเกิดจากการประชาสัมพันธ์ข่าว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่างานศาลหลักเมืองของอำเภอลำดวนเนี่ย จัดขึ้นเป็นปีแรกเนาะพี่น้อง จัดขึ้นเป็นปีแรก แล้วก็บ่ทันได้มีการกระจายข่าวหรือกระจายข่าวสาร หรือการรับรู้อาจจะยังน้อยอยู่ไง เลยเฮ็ดให้คนบ่ค่อยมากัน แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อยคิดว่าเป็นเพราะการขายบัตร เพราะว่าจริงๆ เฮาไปเบิ่งงานทางใดมันก็คือว่าขายบัตรรวมกันเนาะพี่น้อง ก็คือแบบย่างเข้าไปเลย 100 120 จั่งซี้ ก็คือจ่ายตั้งแต่แรก แต่ของอยู่นี่ก็คือมีค่าเข้างาน 20 บาท แล้วก็จ่ายค่าคอนเสิร์ตอีกต่างหาก แล้วคอนเสิร์ตในช่วงที่ผ่านๆ มาก่อนวงสาวน้อยมาเนี่ย ก็คือว่าขาดการประชาสัมพันธ์ว่าราคาบัตรและเข้าคอนเสิร์ตเนี่ยเท่าใด บ่มีการแจ้งมา บอกแค่เพียงว่าเก็บค่าเข้างาน 20 บาท นั่นก็เลยเฮ็ดให้อาจจะมีกระแสแอนตี้เนาะพี่น้อง แล้วอีก แต่ว่าของวงสาวน้อยนี่มีการประกาศออกมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว บ่แม่นเดือนที่แล้วสิ งานเจ้าพ่อตาดานเนาะที่ผ่านมา ก่อน ประมาณ 20 มื้ออะ ได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องวงสาวน้อยสิมาแสดง โดยสิจำหน่ายบัตร 120 บาท แล้วก็ถ้าสมมุติว่าซื้อบัตรล่วงหน้า ก็จ่ายแค่ 120 แล้วก็เข้างานได้เลย เป็นบัตรแข็งเนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าไปซื้อเอาหน้างานก็ต้องจ่ายค่าเข้างาน 20 บาท แล้วก็ไปจ่ายค่าคอนเสิร์ตอีก 120 ซึ่งอันนี้คือว่าทุกคนนี่ก็คือว่าทราบดีเนาะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะ ข้อยสิบอกว่ามันอาจสิบ่แม่นแค่คนอำเภอลำดวนที่มา เพราะว่าคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง ติดตามอีหล่าเนี่ย มากมายหลายหลายคนอะ เรียกได้ว่าเสพติดเลยก็ว่าได้ ก็มีคนติดตามเยอะ ตามที่ข้อยเห็นหน้าๆ กัน มาจากสังขะแหน่ มาจากเขตสีขอแหน่ มาจาก อำเภอลำดวนเองจากหมู่บ้านเดียวกันก็ โอ้ ยกมาทั้งบ้านน่ะ ทั้งตำบล บอกอีหลี ในเขตโซนนั้นน่ะมาเกือบทุกคน พ้อหน้าคือฮู้จักเกือบหมด แล้วก็มาจากโซนสีขอ ซึ่งฮู้กันดี ถ้าคนติดตามวงสาวน้อยเนาะ สิฮู้ว่าแดนเซอร์น่ะ มาจากทางบ้านจาน มาจากทางบ้านหยังน่ะ เยอะ แล้วมันเป็นเขตรอยต่อจากลำดวน ซึ่งก็เลยเฮ็ดให้ว่าทุกคนนี่มาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจลูกหลานของเจ้าของเนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้มื้อในงานเนี่ย คนหลาย หลายคักหลายแบบเต็มพื้นที่ เลยเกิดเหตุคนขี้อิจฉาหรือคนจิตใจมืดบอด เอาเรื่องเอาราวนี่ออกมาเว้าในรูปแบบดูไม่ดีดูแย่แบบเนี้ยเนาะ